สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dizzy Game นะฮะวันนี้เราจะเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 0.14.0 แบบไม่มีมอดไม่มีอะไรเลย
นี่คุณคือใครอ่ะ
ผมคือ ตู่ <laughs> แล้ววันนี้เราจะมาอัดคลิปแบบว่าเอาชีวิตรอดกัน
และดู skin พิธาดูค่ะ มุงมิงกระดิ่งแมว
เฮ้ยเฟี้ยวดีเท่จะตาย
ขอหยิกแก้มหน่อย
กระปอมตัวเขียว แล้วผมก็ต้องแบบ <coughs> โอ้ย ถุย
ไหนขอหยิกแก้มหน่อย
ผมก็ต้องขอโทษคนดูนะฮะที่แบบว่าผมบอกว่าจะลงคลิปทุกวันแต่ก็ไม่ได้ลง 9 วันเลยเชียร์ แหมโอ้โห
หยิกแก้ม
ต้องขอโทษด้วยนะคนดูแต่ไม่นี่ไม่เป็นไรเราจะมาชดเชยกันด้วยการเล่นเอาชีวิตรอดทุกคนดูในวันนี้
หยิกแก้ม หยิกแก้ม
แล้วก็แป๊บนึง มีซอมบี้ยังวะมีแล้ว
นี่ค่ะ พี่ถาลืม
ไป
ไปเริ่มต้นมาก็ต้องพื้นฐานจากไม้นะคะโอ้ตัดไม้ดูพื้นพัน
โอ้โหน้ำแค่โคตรสว่างอะวัน
โอ้โหน้ำของหนูข้นมืดเลยค่ะ
อย่างเกิน
เขาหน้าหนูจะโหลด skin เหมือนกับทุกคนมั่ง
โอ้โหทุกคนเนี่ย
ใช่ผมไม่มี skin เลยดูดิ
เอ๊ะไปตัวนั้นไปเท่ดิ
เท่เลย
นี่เราจะมาว่าเอาชีวิตรอดกันแต่ว่าเราจะไม่สร้างบ้านแบบว่าใหญ่หวือหวาอลังการ
เอ้ยทำไมตัดไม้ไม่ได้เอ้ย พี่ทัศน์อะดูบักอะ
นะ บักอะไร
ไม่เลย
แหลกเนี้ย
ขาดการเชื่อมต่อ
เป็นไร
เข้าใหม่
เจ็บ
จบ
เป็นไรมา
ไม่ลงเชียงเหรอ
เจ็บเจ็บโหป่านี้วันนึงชอบใจตายห่าเลยบ้างเนี่ย
ทำไมอะ
ป่า ไม้ขาว ไม้ขาวเนี่ย
โอ้ชอบมากเลยค่ะ
เจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บแต่ตอนนี้เราต้องขุดหินก่อนวะ
จะบอกให้ว่าหนูไม่ได้ชอบไม้ขาวอย่างเดียวนะคะหนูชอบไม้ ดำมันแปลไทยอย่างเงี้ย
เอ๊บ ขุดหินแป๊บ ขุดสัก20 บล็อกพอ
ได้ยินเสียงหนูไหมคะ
ได้ยินเสียงดิทำไมยังไม่ได้ยินเนาะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อ
ผมไม่ได้ยินเสียง เทสเทสเทส
ชึบ
เพิ่งแน่
เอ๊ะพรุ่งนี้ว่า
หนูจะไปโหลด skin มา
แล้วแต่เลย
แล้วเพื่อนก็เปลี่ยน skin กันเพราะหนูจะเอา skin นั้น
เจอหรือเปล่า
นั่นดิ
จึ๊บ จึ๊บ
เอา skin ไหนก็ได้
จึ๊บ จึ๊บ 8 19เอาสัก20 อันพอ
พรุ่งนี้ทุกคนจะเห็นหนูในร่างมี
ไป
skin
<laughs> จะเป็นอะไรขนาดนั้นแค่มี skin เองน้องมันเอ๋ย
แล้วมีไม้ตรงนั้นพี่ทาก็ไม่เอาเนาะ
มานะ เอาขวานมาตัดไปเอามาเอาขวานนี่ไหม
ไม่ได้เหรอดูหนูนะดูนะ
จิ๊บ
อ๋อเสื้อเพชร
ไม่ได้ดูเมื่อกี้เนี่ย
จะรอเสื้อเพชรยาเอาไปเรียบไปซะหน่อย
เงียบ เงียบวันนี้เราจะสร้างบ้านแบบว่าไซมินิมินิกันพอ เฮ้ยสร้างบ้านแถวแถวน้ำริมน้ำก็ดีนะ
นั่นน่ะน้ำอ่ะน้ำดำก็มีอ่ะ
เราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Minecraft เอาชีวิตรอดสองพี่น้อง
ไม่ถ้ามีน้ำไม้ดำด้วย มีไม้มีน้ำดำด้วยอ่ะหนูเห็น
เพชรไม่อยากชอบแล้วเพชรเบื่อแล้วดำๆแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ EP ที่แล้วนี่เราเล่นกันจนแบบว่าไอ้นั่นน่ะเล่นไม่กี่ EP
เจอน้ำอีกอ่ะ
แต่ ดันไปเล่นนอกรอบเยอะไปหน่อย จนตันเลย ลืม ไม่ค่อยมีเวลาอัดนะ
จะติดเรียนนะเนาะ
แต่ อาทิตย์นี้ก็เป็นคืออาทิตย์ที่แบบว่าอาทิตย์ที่หยุดยาวนะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันพุธไปใช่ไหม
อ่าฮะ
มันก็จะหยุดยาวเราก็จะได้แบบสบาย
พี่ทัศอบอย่าง
ๆยังไม่ได้สอบ ก็สอบไวเกินบางทีนะถ้าจะสอบอะถามเนี่ย
เออ ก็จริง
เจ็บ แล้วก็เจ็บนี่สร้างบ้านแบบว่าตรงน้ำ เล็กๆพอ
ไม่ทันจะมืดแล้ว
เอาอะไรมันจะมืดสว่างจ้าเลย
วิทยาจะวางจ้าดูหนู
เจ็บนี่
โอ้จะเย็นเย็นแล้วเนี่ย รีบสร้างบ้านค่ะจะเย็นแล้วเนี่ย
จริงไงไปตัดไม้ดำไม้โอ๊กไปทัดด้วย
หนูตัดไม้ขาวอย่างเดียวตอนนี้ได้36แล้วเนี่ย เพิ่มแต่เพิ่ม
เจ็บนี่
39แล้ว
เพราะแบบว่าเราจะแบบว่า สร้างแต่ บ้านใหญ่ๆมันก็ไม่ได้เราจะสร้างแบบว่า
บาเรเตร
เล็กๆไปแบบชิวๆพูดใครวะ
ฮะ
ยังไม่ออกไปทัดหน่อยเลยอะ
อ๋อเหรอ
เออดีจริง อ้อเหรอ จบเลยทีนี้ไปไม่เป็นเลย อ้อเหรอ
อ๋อเหรอ
นี่ ก็หินนี่สองอันตรงนี้
ก็หนูอ่ะก็คือตัดไม้อย่างเดียวไม่มีอะไรจะพูดเนี่ยหนูก็เลยตัดไม้ไปเรื่อยๆ
นี่ก็สนใจไปทัดมั่งสิ
ทำไมอ่ะ
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จะไปกันเลยไปไป ฉันเกลียดแก เชอ
ดู มีเกียนอยู่
อะไรมีแกอยู่
มามีเกียนอยู่
จึ๊บ หมาที่ไหนวะ
โอ้หมาบ้านเรานี่แหละ
เอาล่ะ จึ๊บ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 
หมาบ้านไหนเราจะมาอยู่บ้านเราได้คือหมาบ้านหนูนี่แหละ
ชึบ
จบเข้าใจไหม
ชึบ นี่
ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้มีไวรัสประเภทใหม่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว
อ้าวอยู่ดีเป็นข่าวเฉย
<laughs>
อยู่ดีมีข่าวให้ฟัง
ต้องมีสาระหน่อย มีสาระหน่อย
ค่ะโรคอะไร
โรคนี้ชื่อว่า โรค
โรคไม่มีเพื่อนเล่น นั่งเหงาอยู่ที่บ้าน แม่บอกไปเพราะดื้อเกิน
เชอะ
<laughs>
ไม่เอาขาแล้วก็ได้
เอาไม้มา
ฮะ
ไม้มา
ไม้ใช่ไหม อันเนี้ยไม้เนี้ยไม่ค่อยมองเห็นในพื้นทรายหรอกนะแต่ไม้เนี้ยเห็นดูดิ
ใช่ เห็นดิ เจ็บเห็นทั้งสองไม้เลยอะ เจ็บเจ็บ
อะไร พิทัศน์อ่ะ
ฮะ
ถ้าพิทัศน์อ่ะ พิทัศน์
ว่ามาดิ
ไปโหลดสกินผู้ชายเถอะ
เฟี้ยวจะตาย
ไม่ได้
น่ารักสาวๆชอบ
เฮ้ยทางนั้นอ่ะคลิปหน้าหนูจะเป็นผู้หญิงกับ พี่ทัศน์
อะไรนี่ไม่ใช่ skin ผู้หญิงไม่ใช่ skin ผู้ชาย
ขอดูหน่อยดิผู้หญิงหรือผู้ชายทำมา
ฮะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายขอดูก่อน
ก็เนี่ยผู้หญิงทั้งชัดๆเลยเนี่ยเอ้ยผู้ชายชัด
แม่มีหลุดปากมีหลุดปากว้าย
ๆเนี่ยไม่ใช่ไปทำให้เป็น
หลุดปาก
skin เป็นผมผู้ชายก็จบแล้วเนี่ย ถูกไหม เอ้ยยากอะไร
แป๊บนึง พี่ทาทำไมหนูเห็นพี่ทาเป็นตัวผู้หญิง มีผมยาวแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยหนูเห็นพี่ทาเป็นตัวผู้หญิง
อือฮึก็เหมือนกันไง
อ๋อพี่ทาเป็นการ์ตูนน่ะเอง
กระตุ๊ดเป็นกระตุ๊ด กระตุ๊ดไม่เป็นตุ๊ดเฉยๆนะเป็นกระตุ๊ด
เอาก็การ์ตูนไง
เฮ้ยวันมืดแล้ววันรีบทุบของข้างนอกมาสิมาไว้
ไม่เห็นให้เป็นมืด
มันเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่ได้ไอ้นั่นพี่ทัศน์ขอไอ้นั่นหน่อยสิ
เฮ้ยไปขุดทรายมาด้วย
ไม่พี่ทัศน์ขอ
ไปขุดทรายมาไปขุดทรายมา
เออเอานี้มาสิ
ชึบ
ซ้ายหน้าบ้านเลยไหม
เอ้ยอย่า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  มันจะไม่สวยเอา
นี่แหละพอพูดว่าขุดทรายหน้าบ้านปุ๊บนะคะพี่ทัศน์บอกว่าโอ้โห
มันจะไม่สวยเข้าใจไหม
แต่มันก็สวยอยู่นะ
แล้วคุณขุดทรายอยู่ตรงไหน ข้างบ้าน ดีจริงๆไอ้เวล ไม่ขุดหน้าบ้านก็ไปขุดข้างบ้าน ชีวิต ดีสุดๆ อยากจะกระโดดตึกตาย
ไม่ได้หรือไง
วางเตาเผาสิ เนี่ยเผาทรายเลย แต่เผาไม้เป็นหิน เผาไม้ก่อนนะ
ไม้สติ๊ก
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงซอมบี้แล้วได้ยินเสียงซอมบี้แล้ว โอ้ยว้าซอมบี้ตีแล้ว ซอมบี้ตีแล้วซอมบี้บุก
ถ้าวันเทหนูหน่อย
ฆ่ายังไงล่ะ
ช่วยด้วย
เจ็บ โอ้ยแมงมุมมาแล้วแมงมุมวิ่งมาใหญ่เลย ตี speed เลยตี speed เลย ตายหาไปใส่หมดเลย
ตัวแรก
ไอ้พวกเวน
creeper ก็ตัวแรก
ไปตายไปหนึ่ง
รู้ไหมแรยัง
แต่ซอมบี้ที่ตายยากตายเย็นเหลือเกิน
รู้ไหม คุณโอดินมาปิดเลย
ไป ผมกำลังจะทำบ้านเอาให้เสร็จก่อนเลยตอนนี้
ตอนนี้ผมกำลังพูดอยู่กับซอมบี้
อะไรคุยกับใครอะ
โดนมือเฉย
ฮึบ ฮึบ
โอ้โห
ฮึบ
ซอมบี้ไอ้ ไม่นะตีหนูทำไม
เป็นไรอะ จะไปตีเองตอนไหน เจ็บ
ไม่ซอมบี้มันมาหาเราวัด
เองอะไม่น่าจะเผาทรายสักทีอะ
ขอแล้ว
พอได้กระจกสักอันนึงไหมเนี่ย
นะโอ้ได้เดี๋ยว
งั้นเอา ไม้ไปเป็นฐานแล้วก็เผาทรายดิ
ไม้หมดแล้วหนูยกให้พี่แทนหมดแล้ว
ให้หมดเลยไง กดก่อนนี้นะเจ็บเจ็บเจ็บนี่ก็ เจ็บเจ็บ นี่ที่ครับ ก็จะเป็น
พี่แทน
ว่างๆโบโบบีบีเบอร์บา
นี่นะคะเราก็เต้นโชว์
อะไรวะ <laughs> อะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงมาเห่า
จุบจุบจุบเชฟ
ไม่มีใครเห็นฉันเต้นอยู่เลย
ฉันไม่ได้มองเธอฉันไม่สนใจเธอเธอมันไม่มีอะไรในสายตาฉัน เข้าใจไหม อีดำ
อ้วน
ยา แหมได้ของเก็บไปด้วย เฮ้ยซอมบี้มาเดี๋ยวตาย
เนี่ย
ไม่มีอาหารด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มาเราช่วยกันเถอะมาดาบ
เองก็เอาของแรงๆตีเนาะเป็นก็ตายเอง อาหารก็ไม่มี
ไหนดูขอดูหลอดเลือดไปฉันหน่อย reset ละ
reset ยังไงอาหารไม่มีกิน
ถ้างั้นไปทากินในซอมบี้ไปก่อนได้ไหม ยังท้อง
อย่างเงี้ยเหรอเนื้อซอมบี้อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปช่วยใส่ก่อน
ชึบ
สัตว์น้อยน่ารัก
เก็บเข้าบ้านแป๊บ มาทางไหนอีกล่ะบักหาม บักหำ
หนูช่วยสัตว์น้อยน่ารักเสร็จแล้ว
ชึบนี่แล้วก็ได้กระจกมา16อัน ทีนี้แล้วก็ปิด ฮ่าแกเข้ามาไม่ได้แล้ว เสียใจเลย
บวยกระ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 บวย
ผู้เล่นมันเข้ามาได้
กระบวย
ตกใจนึกว่าเข้ามาได้จริงๆตกใจปะ
กระบวย ไม่
โอ้โหย
เอาอยู่ไหน เดี๋ยวฉันดูให้
กินไก่แป๊บ
เดี๋ยวหนูบูให้ มีเลือดตั้งเยอะ
เงียบ หลบซิหลบซิหลบซิพี่ทัศน์จะสร้าง
เนื้อ หนูกำลังหาเนื้อซอมบี้ให้พี่ไทยกินอยู่เลย
เราจะได้ปลอดภัยกันสักที
ไม่ทันเหลือแค่3ดวงหนูเหลือกี่ดวงก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ปึ๊บปึ๊บ ชึบ ชึบโอ้ creeper
ไหนหรือ
เราควรรีบเผากระจกให้เร็วไว
ไหน creeper
งี้พี่ทัศน์เห็นแล้วเขียวๆเมื่อกี้เขียวอีเลย เขียวกระจีจีจ้า โอ้
ไม่ใช่ซอมบี้เลย
แม่สาวน้อย
ไหน ไหนเนาะ
โอ้ my god Oh my god
ไหนไหน
มีตรงไหนจี้มีแม่มดด้วยมีทุกอย่างเลยวันนี้ รวมมิตร หน้าบ้าน สงสัยแขกมาเยอะวันนี้
ปาร์ตี้กันปาร์ตี้ เสียตุย
เอาแต่มาปาร์ตี้ เชียงวานี่
ปาร์ตี้
ข่อยที่ทำอะไรดี ไม้ก็หมดแล้วนี่หว่าไม้โอ๊กอะ
ไม้อุ๊บมัวเหลือแต่ไม้ขาวดิ
พี่ต้องการไม้โอ๊กมากกว่าเพราะพี่จะเอาทำหลังคาเป็นหลังคาไม้โอ๊กเพราะมันจะได้ตัดกันไง
ไม่ใช่กระจก
เสร็จยัง เสร็จแล้ว ดิ หลบสิหลบสิ พี่จะทำนี่ต่อเฮ้ย
ไม่เห็น creeper แล้วอะ
อุ้ยอุ้ยโยนพิษ
รีบเร็ว
อ่ะฮ่าฮ่าบักกรอบ ที่ทำอีหยังค่อย
มานี่มานี่หน่อย
เจ้าที่ทำอีหยังค่อย
มานี่มานี่มาคุยกันอีไม่หมดชั่วร้าย อีไม่หมดชั่วร้ายพี่จะทำอะไร
ล่อเข้ามา
จะเอาเข้ามาทำเพื่อ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้ว
หนูลุมตีอะ มีแล้วมันอยู่ด้านข้างใช่ไหม อยู่ด้านข้าง
มันโง่หรือมันโง่วะ
มันโง่พี่
ปล่อยให้มันอยู่งั้นแหละขี้เกียจละ
แต่แล้วมันเข้ามาฆ่าใช่ไหม
ไม่รู้จะฆ่าตรงไหนทำท็อตแปะไฟได้ไหมวะ อันเดียวก็สว่างทั้งบ้านแล้วมั้งเนี่ยบ้านหน่อยเดียวเนี่ย
อู้สว่างมากอะ อู้สว่างเกิน
<laughs> สว่างมากๆไง
สว่างมากอู้แสบตา
โอ้ยขนาดนั้นเลยเลย
แสบตาทำไมมองกระจก
ขนาดนั้นเลยเลย
เราเล่นโม้
เชื่อโอ้โหเมื่อไหร่จะเช้าทุกทีวะ
พี่ทัศน์ แม่มนนั้นกำลังไปหาตัวมีเพื่อจะไปกิน
วัน
นะ
เอ็งอยากบูไหม
ทำไมมันอยู่ตรงนี้
พี่จะพาเอ็งไปบูสักหน่อยวะวัน
พอดีว่า แต่มัน มีอาหารหนูกินไหม
เจ็บ เจ็บ หืม
มีอาหารให้หนูกินไหม
ไม่มี พี่ยังไม่มีหากินเลยมาถามอาหารพี่ทัศน์ซะแล้ว
กะบ๊วย
เชฟป่ะ ตอนนี้พี่ทัศน์เตรียมของเรียบร้อย
อะ บ๊วย
เอ็งไปทุบทำไมเอ้ยอย่าไปอยู่ใกล้มันเดี๋ยว creeper ระเบิด creeper มันมองเห็นเราแล้วมันระเบิดนะเว้ย
หนึ่ง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันพี่ทัศน์หรอก พี่ทัศน์ไวกว่ามัน
พี่คะฆ่า creeper ให้หน่อยหนูไม่กล้าออกแล้ว
ปิดประตูดิ ปิดประตูดิเออ
ฆ่า creeper ฝ
มานี่มานี่มาให้หมดเลยมาให้หมดเลย
ากฆ่า creeper ให้ด้วย
เดี๋ยวจะล่อมันเอง
เฮ้ยเช้าแต่เช้าแล้ว
เราจะเป็นวีรบุรุษ
อันผู้มีเกียรติ
กู้ หน้าบ้าน
<laughs> แม้ว่าตอนนี้พัง
หน้าบ้านเราตอนนี้มีสัตว์ประหลาดเยอะเกินไป
หมาหนูบูด้วย
มีปีศาจรายล้อม ตายแล้วหนึ่ง
creeper มาแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวมันมาใกล้ๆเราก่อน เอ็งเอาไอ้นั่นพ่อมดเอ็งเอาพ่อมด
นี่ พ่อมด แม่มดต่างหากไม่ใช่พ่อมด
พ่อมดก็มีอ่ะ
ไม่มีพ่อมด
จุ๊บ ตีหน้าบ้านนี่แหละ ระเบิด เอ้ยเมื่อกี้พี่ทัศน์ติดต้นไม้เอ๊ะ
จะดื่มยามัน
ตายไปหนึ่ง ตายยังไอ้นั่นน่ะ
พี่ทัศน์เหรอหนูกำลังข้ามไปอยู่โอ้ได้แล้วยา
ซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋วมา
แล้วมันยาอะไรอ่ะ
หิว
ยาฮิวเหรอ ยากันฟืน
ยากันฟืนคืออะไรวะยากันไฟเปล่า
ฟืนฟืนฟืนเดี๋ยวหนูเอาไปไว้
ไอ้อะไรคือยากันฟืนเออบ้าไปแล้วปานไปตัดไม้ธรรมดามาใช่ไหมโอ๊กอะ เดี๋ยวจะมาทำหลังคาบ้านให้มันสวยจู๊ดจ้าจ้าปูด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 ปีด เฮ้ยโอ้ย นี่ฆ่าให้หมดจังหวะนี้ เราจะเป็นนักฆ่ากันแล้ว
อีหมู อีหมู อุ๊ยอีไก่
เองจะเรียกแบบนั้นไม่ได้มันไม่เพราะ
เราต้องพูดยังไงอ่ะ
คุณหมู
คุณหมู
คุณไก่
คุณไก่
เอ๊
คุณควาย
แต่เองอ่ะ อีดำ
มา
มันไม่ใช่ควายมันคือวัว
กระทิง
อุ้ย กระทิงมาจากไหนเนี่ย เอฟ เอฟ ไปเร็วๆตัดไม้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 
ถ้าจะพูดแบบควายแบบพอๆนะคะต้องพูดว่ากระทิง
เกี่ยวอะไรมันกระบือดิ
กระบือกระบวย
อืม เอาขำขำใหญ่เอา
กระบวยไง
อือฮึ อ้าว
กระบวยแล้วก็
ขวานพัง
กระพุ กระพุแล้วก็กระทุ กระทุแล้วก็กะทิ กะทิก็แล้วก็ทะเล
ลูกกระทะ เอ้ย
เช้าวันรุ่งขึ้นนั้นเราต้องตุยเย่
เจ็บ มาดูครับก็ต้องขอแบบขออภัยในเสียงแล้วแบบเข้ามาแทรกด้วยนะครับมาดู เชฟ
เราจะอัดคลิป24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงบ้านเองอะดิ ใครจะมา24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
คนนะไม่ใช่หุ่นยนต์
โอเคนะคะทุกคน
คนดูโอเคผมไม่โอเค
หนูก็โอเค
เออโอเคกับคนดูไปเองอะ พี่ทัดไม่เลย
คอยดูคุณดูพิมพ์มาเนี่ยว่าอัดคลิป24 ชั่วโมงอัดคลิป24 ชั่วโมง
กูจะเป็นเองอะสิที่พิมพ์อะ
พี่ชายต้องจำตัวหน้าตาไอ้นั่นหนูให้ได้
เอฟ เอฟ
ขอแอบไปพิมพ์ก่อน
ถ้าอย่างนี้คลิปยังไม่ได้ลงเลยเอาไปพิมพ์อะไรล่ะ บ้าปะล่ะ
แอบพิมพ์แบบในช่องแชทแบบความลับ
โอ้ย
ความลับ บ้านดูกระจอกมาก
ยังไม่เสร็จไงยังไม่เสร็จ
ใช่เหรอ
โหด่าบ้านตัวเองซะแล้ว ด่าบ้านตัวเองแล้วหนึ่ง
คลิปนี้คือคลิปด่าบ้านตัวเอง
บ้าไง มีใครที่ไหนเขาทำกัน
ก็มันดูธรรมดามาก อ้าว เป็นไร
แล้วใครจะเอาบ้านให้มันสวยอลังการขนาดนั้นเล่ากับบ้านธรรมดาธรรมดาเองเริ่มแรกอ่ะ
มีทางเห็นหนูทำอะไรอ่ะ
จะไปรู้ไหมล่ะ
นี่มันขึ้นไหมว่าหนูเอาเกมอ่ะ
ไม่ขึ้น
แม่หนูปิดไอ้นั่นหน้าจอ
ชึบ เอ๊ะปึ๊บนี่ก็
พี่ทัศน์หนูหลงทาง
ใช่เหรอ ตายตายไปเถอะ
พูดกันอย่างนี้ พูดกันอย่างนี้
ชึบ ชึบ เผ็ดเหรอ
กินพริกมา
เออคอยยังชั่ว
แถมกินมะขามมาด้วย
มะขามไม่เผ็ดมะขามเปรี้ยว
อะไรเหรอ
อุ้ยตก เป็นไร อะไรอยู่ดีจะร้องจะเผ็ดอะไรก็อีกเนี่ยจะเอาอะไรกันแน่
จะ ร้อง
โอเค ไปร้อง
พี่น้อง
อะไร
พี่น้องช่วยด้วย พี่นาคค่ะ
พี่มากเลยพี่นาค
พี่มาก พี่นาค พี่มาก
เร็วๆวัดเร็วๆเอาไม้มาพี่ทัศน์หน่อย
อยู่ไหนคะพี่มาก
อยู่บ้านนะน้องดำ
ไม่หนูชื่อว่า นาค
อะไรนะ
พี่นาค
เอ้ยเดี๋ยวเร็วเฮ้ยมาจะสร้างบ้านให้เสร็จเนี่ย
มาก็เอานะ
มันจะได้เฟี้ยวๆกับเขาเนอะ
พี่มาก
ยังไม่จบอีก ตายห่าแต่มั้งวันนี้เนี่ย
เอาไหม
ไปอยู่มาดิ
ก็โยนแล้ว
อยู่ตรงเนี้ย ไหนไม่เห็นเลย
มันไม่โยนอยู่ตรงซอยตรงนู้นน่ะ ตรงนี้
อยู่ตรงซอยไง อยู่แถวซอย ซอยไหน ซอยวัด
ซอยพี่มาก
ยังไม่จบอีก เอาตายขำตายเอา เป็นไรเหนื่อย
ทำให้ฉันเหนื่อยเลยหลอดอาหารล้มไปตั้งหลาย
ขำแห้งเอากันนะ
หลอดอาหารล้มไปตั้งหลายหลอด
ก็บ้า ก็บ้าก็จะไปประมาณนั้นแหละผมบ้า
พี่มา
เนี่ยยังไม่จบอีก
ก
เอ๊บเอ๊บ
พี่มาก
ว่าไงน้องดำ
ไม่ได้น้องดำมันยังไข่ คะ
อะไร
รังไข่ค่ะพี่มาก
อะไร
พี่มากนะ
บ้าไปแล้ว ว่ามันบ้าไปแล้ว
กระบวย
นี่บ้านจะเสร็จแล้ววัน
พี่มาก
<sighs>
พี่มากอันนี้ไม่ใช่พี่มากอันนี้คือไม่มาก
แม่มากแม่บ้านแม่มาก เอาตาย เอาตาย ไอ้วันตายแล้วคุณดู
ทีมนี้หนูตุย นั่งขับนี่แหละ
เอฟนี่
พี่มากค่ะ
เอ้ยอย่างงี้สวยไหมวัน
พี่มาก
วันอย่าพูดมากเลย มันยุ่งพูดเยอะมันทำรำคาญ
คอแห้งแล้วไปกินน้ำก่อนแป๊บนึง
เอฟเชฟนี่
พี่ท้าน่ะ หนูมีแก้วแล้ว
ทุเรศ <coughs> ฮะ
หนูมีแก้ว
ไหนแก้ว
วันนี้นะเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนนะมีของมีแก้วอยู่ในบ้าน
อ่ะฮะไหน เชฟเชฟ
แบบนึงหาก่อนนี่ไงแก้ว นี่นะแก้วนี่ไง
โอ้โหยังลงทุนเอากระจกไปคราฟเลยแบบเนี้ย
ฮะ ไม่ใช่หนูไม่ฆ่าจากไอ้นั่น
อ๋อเอ็งก็บอกกินยาไปแล้ว
ไม่
ยาอยู่ไหน
ยายอยู่ในบ้าน
อันนี้อีกอันนึงเหรอ
มีขวด2 ขวด
ได้สองขวดเหรอ
มี2 ขวด
ได้ขวดเปล่ามาไง
เนี่ย อันนี้เอาขวดเปล่ามา นี่เดี๋ยวหนูเอามาให้หมดเลย
<coughs> เอามาทำไมอ่ะ
ก็มาให้เธอดูไง
ไม่อยากดู
พี่มา
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
รำคาญ
นี่ไงขวดอันนี้
อุ้ยเกะสีชมพูวัน
ฮะ นี่อ๋อนี่ไงแกะสีชมพู
น้อยนักที่จะได้เห็นแกะสีชมพู
แล้วนี่ไง เนี่ยเดี๋ยวหนูโยนให้ดูโยนไปโยนเข้าตัวแล้ว ไหม
อะไรอยู่อะไรอ่ะ
ไม่ยาง
น้ำยาฟื้นฟู น้ำยาฮิวแหละ
โอ้หนูไปฆ่าแกะตัวนั้นมากินดีกว่าน่าเลย
ฆ่าแกะทำไมเอ้าแกะนั้น สีสวยจะตาย
มา เรามาอยู่ด้วยกัน
เรามาทำฟาร์มขนแกะดีกว่า
เรามาอยู่ในท้องเถอะ
อืม
มีอะไร
อืม อืม
มาอยู่ในท้องฉันไหม
อืม
อยู่ในท้องฉันไหมอยู่ในท้องเธอดีกว่า
อืม
ฉันไม่อยากให้เธอเลย
อืม
ฉันเป็นแกที่บ้านนอก
อืม
ที่สุดในโลก
อืม อะไรของมันวะ
เอาไม่เข้าใจแล้วเนี่ย ฉันหนีดีกว่าฉันอยากอยู่ในท้องฉันเห็น อยากให้ขาเสือดำ แบ็คพิงไงแบ็คพิง ฉันกลับบ้านดีกว่า
อะไรอยู่ดีแบ็คพิงแบ็คพิงอะไรของเองเนี่ย
ก็เรียกว่าเล่นมุกตลก
ไม่ตลกงง
งงเหรอ เดี๋ยวสอนให้งงอีกครั้งนึง
เอฟนี่แล้วอย่างงี้เอฟนี่
เธอมาอยู่ในฉันเถอะนะ
ชึบ เธออยู่ในชั้นอะไรกันนะ
ฉันคือผมส้ม orange เอิญ
โอเรนนะ
orange
โอเรน
orange
กระดกลิ้นโคตรดีโอเรน
orange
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 โอเค เสร็จแล้วคนดูบ้าน
ไม่ใช่อย่าเพิ่ง
อะไร
หนูมีคุณจะให้
บอกคนดูว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วอะไรจะพึ่งอะไร จะมืดอีกแล้วจะมืดอีกแล้ว
หาข้ามคืนนี้ก่อน
ไอ้วันหมูเนี่ยไม่ฆ่าไปกินมั้งอะ
หนูมีเนื้อหมูแล้ว2 ชิ้น
โอ้ยน่าภูมิใจเนาะ
พี่ทัศน์หนูหิวน้ำอ่ะไปเอาน้ำให้หนูกินหน่อย
ชึบ ชึบ
แต่น้ำทะเลกินไม่ได้
จะเป็นโรคไตเอาดิ ชึบไปเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านมืดแล้ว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 
ขำ
เอ๊บนี
พี่ทัศน์หนูมีของจะให้
่ ตอนนี้บ้านเราก็เสร็จแล้วคนดูเนี่ยเป็นไง
เอามานี่ไม่ได้
โอ้โห ก็ได้แค่นี้แหละ
มานี่พี่ทัศน์หนูมีของจะให้
ไม่อยากดู
มันชื่อว่า
เสร็จแล้วคนดู
ฟอ ทอ รออาโมไซ
จึ๊บนี่ มาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนดูถ้าชอบก็อย่าลืม
มาเห็นหน้าหนูแบบหลอนๆเห็นหน้าหนูแบบ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ
นี่นะจ๊ะ
ไม่นะขาบ้านนี่ไงดิ